The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock.
จ๋า เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๋า เพื่อนจ๊ะ เพื่อนจ๋า มาเล่นด้วยกัน มีอะไรแบ่งปันกัน เล่นกันดีดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้มาพบกับคุณครูมิ้มอีกเช่นเคยนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วย เรารักกันได้นะคะ เอ๊ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า หน่วยเรารักกันได้ เราจะเรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ ฮะเด็กๆรู้ไหม อ่าหน่วยเรารักกันได้นะคะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับหนึ่งการแสดงอารมณ์ สอง การเป็นมิตร สามคือความสามัคคี สี่ก็คือความเสียสละ แล้วก็ห้านะคะ ความห่วงใยนะคะ แต่ในวันนี้นะคะครูมิ้มจะมาให้ความรู้เด็กๆในเรื่องความเสียสละนะคะ เอ๊ะแล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่า การเสียสละ หมายถึงอะไรคะเด็กๆรู้ไหมคะ การเสียสละก็คือ การรู้จัก เสียสละสิ่งของต่างๆให้กับเพื่อนให้กับพ่อแม่หรือคนที่เรารักนะคะ แล้วก็ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักแบ่งปัน แบ่งปันสิ่งของ แบ่งปันความสุขของตัวเองเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ อ่า แล้วก็ความเสียสละก็จะมีสี่อย่างนะคะ มีเสียสละอะไรบ้างรู้เด็กๆรู้ไหมคะ การเสียสละก็จะมี เสียสละ เสียสละเวลา เสียสละโอกาส เสียสละ สิ่งของ แล้วก็การเห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมิ้มมีนิทานเกี่ยวกับความเสียสละของปลาฉลามมาให้เด็กๆได้ฟังนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะลูก พร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ
มาฟังนิทานกันแล้ว ปลาฉลามตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่เพลินๆ มันได้ว่ายไปว่ายมาจนกระทั่งไปเจอกับปลาวาฬมันจะหลบหนีไปทางไหนก็ไม่ทันแล้ว ดังนั้นปลาวาฬซึ่งเป็นปลาที่ตัวใหญ่กว่าก็ได้จับปลาฉลามกินเป็นอาหาร
ปลาใหญ่กินปลาเล็กจ้า แต่ว่าฉันน่ะจะไม่กินเธอ ฉันจะปล่อยเธอไป แล้วเธอต้องหลอกพวกปลาอื่นๆมาให้ฉันกินเยอะๆนะ
ปลาวาฬได้พูดกับปลาฉลาม ปลาฉลามแม้จะดุร้ายอย่างไรก็ได้ซื่อตรงต่อพวกพ้อง มันจึงได้บอกกับปลาวาฬว่า
ฉันหลอกเพื่อนของฉันไม่ได้หรอก และฉันก็จะปล่อยให้พวกพ้องของฉันมาเคราะห์ร้ายแทนฉันไม่ได้เหมือนกัน ดังนั้นขอให้ท่านปลาใหญ่จงกินฉันซะเดี๋ยวนี้เถิด ฉันน่ะยินดีจะเป็นอาหารของท่าน ดีกว่าที่จะปล่อยให้พรรคพวกของข้าเนี่ยต้องมาดวงซวยแบบนี้
ปลาวาฬได้ฟังปลาฉลามพูดก็ขอบอกขอบใจและชมเชยว่า
เธอเป็นปลาที่ดีนะ มีจิตใจดีมากด้วย ฉันจะไม่กินเธอก็แล้วกัน ฉันจะปล่อยเธอกลับไปหาเพื่อนเธอเดี๋ยวนี้ เพราะว่าฉันน่ะไม่อาจจะกินปลาที่มีคุณงามความดีแบบนี้ได้จริงๆ
นิทานเรื่องนี้จึงได้สอนให้เรารู้ว่าความดีมีคุณค่าเป็นเกราะทองป้องกันอันตรายให้กับเราได้
อ่า เด็กๆก็ได้ดูคลิปวิดีโอนิทานเรื่องอะไรคะเด็กๆรู้ไหม เด็กๆได้ฟังไปแล้ว เรื่องปลาฉลามผู้เสียสละนะคะเด็กๆ อ่า เห็นไหม ปลาวาฬตัวใหญ่กว่าปลาฉลาม แต่ปลาฉลามอ่ะดุร้ายกว่าปลาวาฬนะคะ ปลาฉลามจึงเสียสละชีวิตเพื่อเพื่อนเพื่อนปลาตัวเล็กๆอีกมากมาย เห็นไหมคะว่าปลาฉลามอ่ะเขายอมเสียสละชีวิตของเขาเพื่อเพื่อนปลาทั้งหลายนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ได้ผลตอบแทนก็คือทำให้ปลาวาฬใจอ่อนไม่กล้ากินปลาฉลามเลย ปลาฉลามก็เลยกลับไปมีใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานกับปลาตัวอื่นๆอีก เห็นไหมคะเด็กๆ การเสียสละบางครั้งก็ทำให้เรามีความสุข แล้วก็ให้รอดพ้นจากอันตรายด้วยนะคะเด็กๆ อ่า เด็กๆก็ได้ฟังนิทานแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการเสียสละไปแล้วนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ทำใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะเด็กๆ แล้วไว้พบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ